นี่ทันได้ปาดก้นนี่ อันนี้
ได้เวลามาให้อาหาร ฝนตกเมื่อวาน ไม่หนักนะ แต่ตกนาน ทำให้ดินชุ่มดีอยู่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จะมาให้อาหารจ้าเพื่อนๆ ให้อาหารอ้อยก่อน
ขอเครื่องเขาเนี่ย
แล้วค่อยว่ากันเรื่องอื่น ฝนลงมาแล้ว วันนี้ยุติแสดง เบิ่งฝนคือสิตกนี่ละพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ยังไม่ตก ผู้จัดการกำลังผสม ปุ๋ยสูตรของเราเอง มื้อนี้ก็มาให้อาหารอ้อยกันพี่น้อง ฝนตกเมื่อวาน ตกหนัก เอ้ย บ่แม่นตกหนัก ตกบ่หนัก แต่ตกนานพี่น้อง ก็ทำให้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ไปแน่หลายเติบ <coughs> บ่แม่นแน่นิดหน่อยได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เพราะว่าจะหยอดข้าวโพดแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ผู้จัดการก็จะแปรให้ หรือจั่งใดยังบ่ฮู้ แต่ตอนนี้ขอมาใส่ปุ๋ยอ้อยก่อนพี่น้อง นี่ อุปกรณ์ของเฮา อุปกรณ์การใส่ปุ๋ยของเฮาก็มีนี่เลย ท่อ ประมาณสัก 30 เซน 30 กว่าเซนนี่แหละ 30 35 เซนนี่พี่น้อง เพราะว่ายายน้อยบ่เอายาว ถ้ายาวมันก็เกะกะ นี่เลย ถุงย่ามของเรา ถุงปุ๋ยเฮานี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นย่าม ตัดสายมันสั้นๆหน่อยนึง ถ้ายาวมันก็เทอะทะอีก เขียง ก็มาเฮ็ดเป็นย่ามนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เอา นี่ ใส่หนังยางฮัด ก็จะเป็นอุปกรณ์การใส่ปุ๋ยดีที่สุดเลยพี่น้อง บ่เมื่อยพร้อม ใส่ยางในฮัดนะคะเพื่อนๆจ้านี่ รัดเรียบร้อยแล้ว บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้คิดค้นมาแต่ที่แรก แต่ว่าวัสดุนี่เจ๋งมาก การใส่ปุ๋ย เจ๋งจริงๆ แล้วเฮาก็สิใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง พาย นี่เด้อ บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้คิดค้นแต่ที่แรกนะคะ แต่ก็ว่าดีอยู่จ้ะนี่ ก็ใส่ปุ๋ยได้เทื่อละประมาณ 7-8 โลถึง 10 โล ยายน้อยบ่ใส่หลาย ถ้าใส่หลายกว่านั้นมันก็หนัก <laughs> ประมาณนี้ ไป เอาปุ๋ยใส่ย่ามก่อนพี่น้อง แต่ยายน้อยจะพาไปหว่านปุ๋ย ไปโรยปุ๋ยใส่อ้อยกันจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ บัดนี้ก็จะเข้าไปใส่ปุ๋ยกันละ เดี๋ยวยายน้อยขอใส่อุปกรณ์การป้องกันใบอ้อยบาดหน้าบาดตาพี่น้องเนี่ย ก็จะใส่ก่อนนะคะ นี่ ตาข่ายกระวิงตักปลาเฮานี่ละพี่น้อง <laughs> เอามาเฮ็ดแนวนี่อีกชั้นหนึ่งนะคะเนี่ย ป้องกันใบอ้อยบาดหน้า ดีอยู่นะคะเนี่ย อย่าหาว่าบ่ดีเด้อ เดี๋ยวอันดับแรกมัดก่อน ต้องมัดก่อนนะคะ มัด บ่ให้มันหลุด เพราะว่ายายน้อยลืมหมวกปีกมา ได้แต่หมวกแก๊ป หมวกแง็บแง็บมา นี่ เห็นแล้วพี่น้องจ้านี่ ก็เสร็จแล้ว ป้องกันใบอ้อยบาด ก็ได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ยายน้อยลืม โอ้ บ่เห็นหน้าเลย ยายน้อยลืมอัน เดี๋ยว รูดเอาอันนี้ลงอย่างไรโอ้ บ่ได้อีกละ ถ้าบ่ได้ปิดดังยายน้อยกะบ่มั่นใจพี่น้องเอ้ยเอาละส่ำนี้ละพี่น้อง ไป โรยปุ๋ยกันบัดนี้ ปุ๋ยของเฮาก็ผสมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ผสมยูเรียด้วย ปุ๋ยสูตร20 8 20ผสมกับยูเรียพี่น้องเอ้ยมากระทุ่งอ้อยกันให้มันได้ยืดๆเดี๋ยวมันสิบ่พอโรงงานพี่น้อง อันนี้เขาก็มาตักใส่ถุงกันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ได้เอาปุ๋ยมาหลายนะคะปุ๋ยมา3 ซอง ไปหมดแค่นี้ก็กลับบ้านแล้ว 4 5 6พอแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่หลายมันก็จะหนัก เก็บถ้วยดูเก็บถ้วย ไปเสียงผู้จัดการกำลังสิออกมาพี่น้อง ผู้จัดการเขาไปก่อนละเบิ่ง เสียงปุ๋ยแล่นน้ำทอลิดๆๆๆอยู่ ใส่ละคือด้านสอดแท้ ออกมาแล้ว บัดนี้ตายายน้อยจะเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้ทางแล้วใส่ถือทางบ่นี่ คือเป็นเคียงๆไป เข้าแถวได้นี่
ขาวไป
เข้าได้
แถวอันก็ได้ แถวนี้
เข้าไปเลย
ก็น่าจะ
ขอไปกลับอันนี้เลย กลับลาย ใส่อันนี้บ่ถือทาง ใส่ยามบ่ถือทางนานๆได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย สาวก็ปีแล้วจังสิได้มาใส่ปุ๋ยแบบนี้ เบิ่งเด้อวิธีใส่ ดีอยู่เด้นี่ ย่างฟ้าเข้าไปเลยนี่ โอ้มันเกิดในป่าอ้อยนะพี่น้องนะ ใส่ให้นี่แล้วก็สิไปเต้ไปใส่ให้พุ่นอีกแล้วพี่น้องจ๋า โชคดีเมื่อวานนี่ฝนตกลงมา ไม่ต้องเดินไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆพี่น้องเลย ผู้จัดการก็มาเก็บหญ้าไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ แต่รอใส่ปุ๋ยอย่างเดียวตอนนี้ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยก็รอเก็บผลผลิตละบาดนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้นี่บ่ค่อยพุ่งปานใด เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นพี่น้อง จังไดเอา ปุ๋ยสิ10 ไร่ บดปุ๋ยรองพื้นลูกเดียว งงมากเลย โอ้ หม่องนี้อ้อยเป็นโรค เป็นจั่งซี้ มันฟันถิ่มกันนะ ถ้าบ่ได้ย่างสำรวจจั่งซี้ เฮาก็บ่ฮู้นะคะ ว่าอ้อยเฮาหม่องใดดอนใดดีบ่ดีพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาได้เขาใส่ปุ๋ยแบบนี้ มันก็ทำให้เฮาฮู้ว่าข้างในป่ามันเป็นยังไง มีอะไรที่น่าสงสัยหรือแปลกใจไหม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ไปแบบนี้แล้วนี่ บ่ถึงกับใส่หลายนะ บ่ได้ฝังค่ะเพื่อนๆ พอดีฝนโปรยปรายมาให้ได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ ได้ทำงานนะพี่น้อง แต่ป่าอ้อยก็บ่ฮกนะคะ แปนดีอยู่จ้า บ่ทันได้ตกแถวอยู่ ผ่านไป 2 นาที